เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณการครับ คุณการเขาไปทำงานต่างจังหวัด แล้วจำเป็นที่จะต้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง ตัวเลือกก็มีไม่มากนัก เขาเลือกโรงแรมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งใจกลางเมือง ทำให้คุณการต้องเจอกับประสบการณ์สุดหลอนที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด คุณการมาถึงโรงแรมในช่วงเย็นนะครับ ฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี ตัวอาคารตั้งอยู่ริมถนนเก่า เงียบจนแทบไม่มีผู้คนสัญจรไปมา โครงสร้างของโรงแรมดูทรุดโทรมกว่าปกติ โคมไฟหน้าทางเข้ากระพริบเป็นจังหวะเหมือนไฟใกล้จะขาด คุณการลากกระเป๋าเข้าไปในพื้นที่ล็อบบี้ครับ เขาพบว่าพื้นที่ด้านในกว้างแต่โล่งผิดปกติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะครับ ถูกจัดวางอย่างห่างๆตา ทำให้เกิดพื้นที่ว่างแบบแปลกตา เหมือนตั้งใจจะให้ผู้คนไม่อยากที่จะนั่งพักนาน เคาน์เตอร์ก็ต้อนรับตั้งอยู่มุมมุมหนึ่ง คุณการสังเกตเห็นพนักงานหญิงนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ เธอมีท่าทีเหนื่อยครับ เหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน ใต้ตาเธอมีรอยคล้ำ พนักงานดูเก่าเหมือนผ่านการใช้งานมาหลายปี ชุดที่พนักงานใส่นะครับ บรรยากาศรอบตัวเธอมันนิ่งสนิท จนรู้สึกว่าโรงแรมนี้ไม่น่าจะมีแขกเข้าพักบ่อยนัก ขณะที่เขากำลังเช็คอิน คุณการก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ราวกับสายตาของพนักงานกำลังลังเลและหวาดระแวง คล้ายกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เธอเก็บความลับเอาไว้ เธอทำทุกขั้นตอนแบบช้าๆและระมัดระวัง จนทำให้กระบวนการสั้นๆ กลายเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดอย่างบอกไม่ถูก คุณการได้กุญแจห้องมาในที่สุด คุณการมองเห็นที่ดอกกุญแจจะมีป้ายเล็กๆแกะสลัก เป็นหมายเลขห้อง 503 ครับ ตัวเลขนั้นดูซีดจางเหมือนโดนสัมผัสมาหลายมือจนลบเลือน เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นแผ่วๆ ในช่วงที่เขากำลังรับกุญแจมานั้น เขาเดินไปยังลิฟต์ แต่เขาก็รู้สึกว่าความโล่งว่างของล็อบบี้มันมีมากขึ้นครับ ทุกก้าวที่เขาเดินไป เสียงล้อกระเป๋ากระแทกพื้นดังชัดเจน มันจนทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างประหลาด ลิฟต์เปิดออก ภายในเป็นห้องแคบๆ ที่ผนังสแตนเลสบุรอยบุบและคราบนิ้วมือมากมายจนสะท้อนแสงเพียงลางๆ ระหว่างกำลังขึ้นลิฟต์ คุณการรู้สึกถึงแรงสั่นผิดจังหวะคล้ายกับมอเตอร์กำลังฝืนทำงานอยู่ ทั้งที่โรงแรมก็ดูเก่าไม่พอที่จะสั่นขนาดนี้ แต่ทุกอย่างเหมือนกำลังบอกเป็นนัยว่า เขาไม่ควรขึ้นไปชั้นนั้น แต่ลิฟต์ก็พาเขาขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้น 5 ในที่สุด ประตูลิฟต์เปิดออกครับ คุณการพบกับความเงียบผิดธรรมชาติ และนี่คือจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่เขาจะไม่มีวันลืม ในที่สุดคุณการเขาก็มาถึงห้อง 503 เป็นที่เรียบร้อย ห้องนั้นประตูไม้มีรอยถลอก เป็นแนวคล้ายกับถูกงัดมาก่อน เขาไขกุญแจเข้าไป ทุกอย่างภายในห้องดูปกติ แต่เหมือนกับถูกปล่อยร้างไว้ช่วงหนึ่ง เตียงถูกจัดเรียบร้อย แต่ผ้าปูมีรอยยับบางจุด เหมือนมีคนเอนตัวลงก่อนนอนหน้านี้ไม่นาน แต่ทันทีที่คุณการปิดประตู เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังเบาๆจากในห้องน้ำ มันเป็นเสียงของฝักบัวหยดน้ำ เขารีบเดินไปตรวจดู แต่พื้นมันแห้งสนิท ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีเสียงอะไรต่อจากนั้น เขาวางกระเป๋า แล้วก็ไปเปิดโน้ตบุ๊กเตรียมทำงานตามปกติ แต่ไม่ถึง10 นาที ข้าวของที่วางไว้บนโต๊ะกลับเริ่มขยับเหมือนเดิม ขยับด้วยตัวของมันเอง ทั้งที่แอร์ก็ไม่ได้แรงที่จะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน หรือลมแรงจนเป่าสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะนั้นขยับไปตามแรงลม คุณการลองจับโต๊ะก็พบว่านิ่งสนิท เขาพยายามไม่คิดมากครับ แล้วก็มุ่งทำงานต่อ แต่ระหว่างที่กำลังก้มมองหน้าจอ เขาเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านสายตา เหมือนมีคนเดินเฉียดปลายเตียงไป คุณการกลับหลังหันมอง แต่ก็ไม่ได้พบว่ามีอะไรครับ เรื่องมันเริ่มไม่ปกติแล้ว เมื่อเขารู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจเปิดทีวีไว้เป็นเสียงพื้นหลัง แต่ทีวีกลับเปิดไม่ติด ภาพขึ้นเป็นเพียงช่องสัญญาณที่ล้ม พร้อมกับเสียงดังซ่าแหลมซ่าแหลม แบบที่โรงแรมเก่าในอดีตเคยเป็น เขาจำเป็นต้องเดินไปปิด ตั้งใจจะลองออกไปหาอะไรดื่มที่ล็อบบี้ดีกว่า แต่ก่อนที่มือจะจับลูกบิด เขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้ประตูฝั่งตรงข้าม เหมือนมีคนมายืนตรงโถงทางเดิน ความรู้สึกนั้นชัดจนเขาชะงัก และเลือกจะไม่เปิดประตูออกไป เมื่อคุณการกลับมานั่งที่ปลายเตียง เขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆ กดลงบนเตียงฝั่งขวา คล้ายกับมีคนมานั่งลง โดยไม่ออกแรงกดเต็มน้ำหนัก แต่พอเอามือกดดู เบาะกลับเหมือนจะยุบน้อยลงกว่าปกติ คุณการไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังคิดมาก หรือเจออะไรเข้าจริงๆจากเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่นานหลังจากนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้น หนึ่งครั้งแล้วก็เงียบไปทันที ไม่ใช่เสียงเรียกแบบตั้งใจ เหมือนเป็นการเคาะเพื่อตรวจดูว่ามีใครอยู่ในห้องหรือไม่ คุณการยืนนิ่งอยู่หน้าประตูครับ เขาไม่ขยับ ไม่ถามแล้วก็ไม่เปิด เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าผู้ที่เคาะอยู่นอกห้อง อาจไม่ได้ต้องการจะเข้ามาคุย แต่กำลังเช็คว่าห้องนี้มีคนอยู่หรือเปล่า และนั่นเป็นสัญญาณแรกที่ทำให้คุณการเริ่มเชื่อว่าชั้น 5 นี้ อาจไม่ใช่ชั้นที่ถูกใช้อยู่ตามปกติเลยแม้แต่น้อย และหลังเสียงเคาะประตูในครั้งนั้น คุณการก็พยายามทำงานต่อครับ แต่สมาธิของเขากลับหายไปหมด เขาตัดสินใจปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็เตรียมตัวนอนเพื่อจะตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกดีขึ้น ทันทีที่ปิดไฟในห้อง ความเงียบก็ดูเหมือนจะหนักขึ้นนะครับ จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน ไม่นานหลังจากนั้น เสียงโทรศัพท์อยู่ดีๆในห้องมันก็ดังขึ้นครับ ความแหลมของเสียงมันทำให้คุณการสะดุ้งทันที ทั้งที่เวลาล่วงเลยเข้าตีหนึ่งแล้ว เขาลังเลว่าจะรับดีไหม แต่เสียงมันดังไม่ยอมหยุดอะครับ เขาจำใจเดินไปยกหูขึ้นครับ แต่ปลายสายไม่มีเสียงคน มันเป็นเสียงของลมหายใจครับ เหมือนกับว่าเราหายใจใส่โทรศัพท์ ก่อนที่เสียงจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงขูดอะไรบางอย่างใกล้กับไมโครโฟนของโทรศัพท์ แล้วก็ลากเล็บไปตามโลหะของโทรศัพท์ คุณการรีบวางสายทันที แต่พอเดินเข้าไปในห้อง เขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ดังครั้งเดียวแล้วก็เงียบไป เขายืนฟังอยู่ครู่หนึ่ง จนแน่ใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อ จึงตัดสินใจปิดไฟสลัว เพื่อไม่ให้ห้องนั้นมืดเกินไปนะครับ เขาเดินกลับไปยังเตียง แต่ในระหว่างที่เดินนั้น เขาเห็นในกระจกปลายเตียง เหมือนมีเงามืดผ่านไปด้านหลังของห้อง เงาที่เดินผ่านอย่างรวดเร็ว แต่ชัดพอจะเห็นว่ามีรูปร่างคล้ายกับคนสูงโปร่ง การหันกลับไปมองแต่ไม่พบอะไร กระจกกลับเป็นเพียงภาพสะท้อนของห้องโล่งๆเท่านั้น เขาเริ่มรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ได้อยู่ด้วยตัวคนเดียวอย่างที่เขาคิด เพื่อให้ตัวเองสบายใจขึ้น การถึงขั้นเดินไปตรวจประตูห้องอีกครั้งหนึ่ง เขามองผ่านช่องตาแมว ซึ่งควรจะเห็นแสงไฟจากโถงทางเดินนะครับ แต่ข้างนอกมันมืดสนิท โดยไม่มีสาเหตุ ราวกับไฟทางเดินถูกปิดเฉพาะหน้าห้อง 503 เท่านั้น เขาขนลุกขึ้น เขาเห็นเสี้ยวของอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านช้าๆอยู่ในความมืด เงาที่ดูเหมือนกำลังก้มมองพื้น แล้วค่อยๆหันหัวขึ้นมาช้าๆ เหมือนรับรู้ว่ามีคนยืนดูอยู่จากด้านใน เขาตกใจแล้วก็ถอยหลังทันที แต่แม้ไม่กล้าจะยืนใกล้ประตู เขากลับไปนั่งที่เตียง ตั้งสติ ตั้งแล้วตั้งอีก แต่ไม่ถึง1นาที เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากใต้เตียงครับ มันเป็นเสียงคล้ายคนลากอะไรบางอย่างบนพื้นแบบช้าๆต่อเนื่อง เป็นเสียงที่ดังพอจะทำให้รู้ไม่ได้เกิดจากท่อน้ำหรืออุปกรณ์ของโรงแรมใดๆ เหมือนมีใครสักคนกำลังขยับอยู่ใต้เตียงของเขา คุณการค่อยๆถอยหลังไปชิดผนัง เขาไม่กล้าที่จะก้มลงดู และในขณะเดียวกันเสียงลากนั้นก็หยุด คุณการขยับออกมา เขาเริ่มนับในใจเพื่อไม่ให้ตัวเองตกใจจนเกินไป แต่พอนับได้ไม่กี่วินาที ทีวีก็เปิดเอง ภาพขาวดำมันสลับไปสลับมา ก่อนจะมีเงาในภาพ ปรากฏขึ้นใกล้ๆมุมจอ มันทำให้คุณการแทบจะหยุดหายใจ เขาตัดสินใจไม่อยู่ในห้องนั้นอีกต่อไป ไม่ว่าคืนนี้จะดึกแค่ไหนก็ตาม แต่ก่อนที่เขาจะเดินไปถึงประตู มันก็มีเสียงอีกแล้วครับ มันเป็นเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นจังหวะชัดเจนและต่อเนื่อง ราวกับมีคนยืนเคาะอยู่แบบตั้งใจ เหมือนกำลังเร่งให้เขามาเปิด หลังจากเสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ การแทบไม่กล้าเข้าใกล้ประตู เขายืนพิงผนัง สูดลมหายใจลึก พยายามคิดหาวิธีออกจากห้อง โดยไม่ต้องเจอกับสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่ยังไม่ทันจะขยับไปทางไหน เสียงเคาะก็หยุดลงทันที เหมือนคนหน้าประตูถอยไปอย่างหมดความสนใจ ความเงียบที่ตามมานั้น อันทำให้การรู้สึกว่ากลัวมากกว่าเสียงเคาะที่เพิ่งผ่านมาอีก เขานั่งรอให้เวลาผ่านไปสักพัก จนมั่นใจว่าไม่มีเสียงอะไรตามมาครับ จึงตัดสินใจโทรลงไปยังฟรอนต์ หวังจะขอให้พนักงานขึ้นมาดูห้อง แต่โทรศัพท์ในห้องกลับไม่ติดอีกต่อไป เหมือนถูกตัดสายอย่างจงใจ ในขณะที่กำลังหันหลังจะไปหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เขากลับสังเกตว่าประตูห้องน้ำซึ่งตอนแรกปิดสนิท ตอนนี้เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ราวกับมีคนจากด้านในผลักมันออกมา คุณการไม่เข้าไปดูครับ แค่มองจากระยะห่างก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ภายในห้องเงียบสนิท แต่เขารู้สึกเหมือนมีสายตาอะไรบางอย่างกำลังมองออกมาจากความมืดตรงนั้น ขณะการพยายามคิดว่าจะทำอย่างไรต่อกับเสียงกริ๊งเบาๆที่ดังมาจากหน้าห้องนะครับ เสียงนั้นคล้ายๆเสียงประตูอีกห้องนึงเปิดออก เขาเดินไปตรงช่องตาแมวอีกครั้งนึง แต่ดูด้วยความระมัดระวัง เขามองออกไป และพบว่าทางเดินที่มืดก่อนหน้านี้ตอนนี้ไฟกลับมาเปิดตามปกติ แต่ห้องข้างๆที่เคยปิดสนิทกลายเป็นประตูเปิดอ้า อยู่คล้ายกับมีใครเพิ่งออกมา ประตูเปิดกว้างจนเห็นเฟอร์นิเจอร์ด้านใน ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันเป็นเพียงห้องโล่งๆ ผนังซีดๆ ไม่มีเตียง ไม่มีโต๊ะ ผ้าม่านก็ไม่มี เหมือนห้องที่ปิดไว้เป็นปีๆ มันยืนยันความจริงอย่างหนึ่งกับคุณการอย่างชัดเจนครับ ชั้นนี้ไม่ได้มีแขกพักตามปกติ เขาถอยหลังออกจากช่องตาแมว สายตาก็เห็นเงาบางอย่างเดินผ่านหน้าห้องโล่งนั้น เดินจากซ้ายไปขวา เดินช้ากว่าปกติของมนุษย์ เงานั้นสูงเกือบชนฝ้าเพดานของโถงโรงแรม คุณการตกใจสุดขีด เขารีบคว้าโทรศัพท์มือถือเพื่อจะเรียกพนักงาน แต่ก่อนที่นิ้วจะกดหน้าจอ ไฟทั้งห้องก็ดับลงทันที เสียงลมหายใจบางอย่างดังขึ้นจากปลายเตียง ไม่ใช่ของคุณการ และไม่ใช่เสียงของคนที่ยืนใกล้ๆ แต่เป็นเสียงที่เหมือนอยู่ใต้เตียง ตามด้วยเสียงขยับตัวอย่างช้าๆ ราวกับสิ่งที่อยู่ข้างล่างกำลังจะคลานออกมาจากความมืด คุณการถอยไปจนชิดประตูห้อง และทำสิ่งที่เขาไม่อยากทำในที่สุด เขาหันหลังกลับไปจับลูกบิดประตู เขาเปิดประตูจากห้อง แต่ก่อนที่เขาจะหมุนลูกบิดประตูกลับหมุนให้เองครับ เหมือนมีบางอย่างจากด้านนอกจับลูกบิดอยู่ก่อนแล้ว และกำลังหมุนเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ประตูค่อยๆเปิดทีละน้อย และการรู้ทันทีว่าข้างหลังประตูนั้น ไม่ใช่พนักงานโรงแรมอย่างแน่นอน ประตูที่การกำลังจะพยายามเปิดเองกลับถูกผลักเข้ามาก่อน รอยแง้มของประตูเปิดกว้างขึ้นทีละน้อย แต่ยังไม่มีใครหรืออะไรก้าวเข้ามา เสียงบานพับดังเบาๆ เหมือนถูกประตูถูกเปิดช้าๆ โดยคนที่ไม่มีแรงมากพอ แต่ตั้งใจจะเปิดอย่างต่อเนื่อง การเริ่มยืนตัวแข็ง ไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ภายในห้องยังมืดสนิท มีเพียงแสงจากทางเดินนอกห้องส่องเข้ามา แต่แสงนั้นกลับไม่ได้ช่วยให้เขามองเห็นอะไรดีขึ้น เพราะว่าทางเดินดูว่างเปล่า ไม่มีคน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยของสิ่งที่เปิดประตู จนกระทั่งมีเงาบางอย่างเลื่อนผ่านช่องแสงนั้นอย่างรวดเร็ว เงานั้นผิดสัดส่วนจากมนุษย์ แขนมันยาวผิดปกติ ลำตัวมันโค้งงอเหมือนกระดูกเบี้ยว การเคลื่อนไหวไม่มีเสียง เหมือนกับว่ามันลอยแล้วไม่ได้เดิน การถอยหลังชนผนัง เขาเอามือสั่น จับโทรศัพท์ จนร่วงลงพื้นโดยไม่รู้ตัว เสียงโทรศัพท์กระแทกดังขึ้นในห้องเงียบๆและทำให้เงานั้นหยุดนิ่งทันที เหมือนกับรู้ว่าการยังอยู่ในห้อง จากนั้น เงาก็ค่อยๆยืดตัวสูงขึ้น เหมือนค่อยๆลุกจากท่าโน้มตัว เงานั้นเปิดเผยรูปร่างชัดเจนขึ้น การเห็นได้ว่าคอของมันยาวผิดปกติ มันเอียงไปทางซ้ายจนแทบแตะไหล่ได้ แขนมันยาวจนเกือบถึงเข่าทั้งสอง มันยืนอยู่ตรงหน้าห้องเขา แบบไม่ขยับ ความเงียบดำเนินต่อจนการรู้สึกว่าลมหายใจของตนเองดังเกินไป เขาไม่รู้ว่าควรทำอะไรดี แต่ความคิดเดียวที่ผุดขึ้นในหัวก็คือเราต้องออกไปจากชั้นนี้ให้ได้ เขาก้มตัวช้าๆเพื่อเก็บโทรศัพท์ แต่ทันทีที่มือแตะพื้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างหลัง การเงยขึ้นเข้าไปดูครับ เหมือนมีคนกระซิบอยู่บนที่นอน เสียงนั้นไม่ได้เสียงพูดแต่เหมือนกับลมหายใจใกล้หู การเผลอไปมองทั้งที่ไม่รู้ว่า ไม่ควรมองตรงนั้น และนั่นคือจังหวะที่เขาเห็นบางอย่างขยับอยู่บนเตียง มันเป็นร่างครับ ร่างของผู้หญิงผมยาว ปลายผมเปียกคล้ายกับโดนน้ำ ทำให้เกาะกันเป็นกระจุก แขนทั้งสองแขนทับอยู่บนที่นอน ราวกับกำลังคืบคลานเข้าหาเขา ใบหน้าถูกคลุมด้วยผมทั้งหมด ลำตัวเขาบิดเบี้ยว คือมันไม่ใช่คนนะครับ การหมดทางเลือก เขารีบวิ่งออกจากห้องทันที ประตูก็ปล่อยอย่างนั้น เขาวิ่งไปทางบันไดหนีไฟ พร้อมกับบางเสียงดังไล่มาจากข้างหลัง เมื่อเขาวิ่งมาถึงทางเดินกลางชั้น เขาพบว่าประตูหลายห้องที่ควรปิด มันเปิดอ้ากว้างเป็นระยะระยะ บางห้องโล่ง บางห้องมืด บางห้องก็เหมือนมีเงาขยับได้ แต่ที่สำคัญทุกห้องไม่มีเฟอร์นิเจอร์แม้แต่ห้องเดียว นี่คือชั้นที่ไม่ได้เปิดให้แขกพักมานาน และทุกห้องเหมือนกับว่ามีเจ้าของเดิมอยู่ คุณการมุ่งหน้าไปยังบันไดด้วยหวังเพียงอย่างเดียวว่าเขาจะหนีออกจากชั้น 5 ให้ได้ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป หลังจากนั้นคุณการก็รีบวิ่งหนีออกมาจากโรงแรมโดยที่ไม่คิดชีวิต เขาทิ้งของทุกอย่าง ไว้ตรงโรงแรมในห้องที่เขานอนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ เขาบอกว่าช่างมัน พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ ปรากฏว่าลงมาข้างล่างครับ ไม่เจอใครสักคนเลย ฟอนต์ ทั้งที่ยังอยู่ในช่วงเวลาทำงาน ก็ไม่มีฟอนต์อยู่ครับ แล้วก็ลานจอดรถก็ไม่มีรถแม้แต่คันเดียว คุณการวิ่งออกมาจากลานจอดรถโรงแรมตรงไปยังถนน เขาเผลอหันกลับมามอง ปรากฏว่าโรงแรมที่เขาอยู่มันเป็นโรงแรมร้างครับ เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกเป็นภาพนิมิตที่คุณการคิดไปเอง ทั้งหมดนะครับ ด้วยความง่วงหรือความอ่อนล้าจากการเดินทาง แต่ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ ดลใจ ทำให้คุณการเนี่ย นอน ขึ้นไปนอนชั้น 5 ของโรงแรมแห่งนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับ เรื่องราวของคุณการนะครับ ที่ต้องเจอกับโรงแรมสยองขวัญ ก่อนจะนอนที่ไหนก็ต้องหาประวัติให้ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานที่นั้น มันยังเปิดอยู่จริงๆหรือเปล่า ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และทีมงานด้วยนะครับ และเช่นเคย เพื่อนๆท่านไหนต้องการที่จะแชร์เรื่องราวสยองขวัญก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ โรงแรมชั้น 5